หลุม 4-5 ครับมา 447 หลา เป็นพาสี่ก็ยาวอยู่ครับ เพราะว่ามันเริ่มทวนลมแล้ว เนี่ยทวนลมเต็มๆเลย ตั้งเป้าว่าถ้าตีไปข้ามต้นไม้ก็จะดีหน่อย หรือขวาต้นไม้ก็จะดีหน่อย ไม่ต้องเข็น
ตีง่ายๆตีไงปูง่าย
นี่แหละครับ โดนต้นไม้ด้วย
ไม่โดนแล้วข้ามไปแล้วข้ามไปเยอะเลย
โอเค ตีง่ายๆอย่างนี้ครับบอกนี่ <laughs> ช็อต2ครับ 147 หลา ผมเลือกตีเหล็ก 9 นะครับเพราะเหล็ก 9 ตีประมาณ 155 โอ้ขวาธง ลมหอบด้วยปะตีมาไม่ออนครับอยู่
SM8 ครับ
<laughs> ครับผม SM10 ตกแล้ววิ่งซึมๆครับ แต่ไม่รู้คนจะซึมหรือลูกซึมเดี๋ยวดูระยะ16 หลา ตกแล้ววิ่งเข้า เบาลูกเบา พัดเซฟพาระยะ 2 ฟุตนิดๆโอเค พาไป